แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ ห้าร้อย คำในภาษาไทยเกี่ยวกับรถถังไทย Thunderclad Titan ปี สองพันยี่สิบหก สำหรับช่อง YouTube Auto Brute โดยไม่มีหัวข้อและไม่เริ่มด้วยคำว่า Welcome ขีดขีดขีดในปี สองพันยี่สิบหก อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยได้สร้างเสียงฮือฮาอีกครั้งด้วยการเปิดตัวรถถังสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดในชื่อว่า Thunderclad Titan รถถังต้นแบบที่ถูกออกแบบและผลิตโดยความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทหารและภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ จุดเด่นของมันไม่ใช่แค่เพียงขนาดหรือดีไซน์อันล้ำสมัยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงขีดความสามารถในการรบที่เหนือชั้น และการผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในระดับโลก Thunderclad Titan เป็นรถถังหลักประจำการรุ่นที่เน้นความสามารถรอบด้าน ทั้งในการโจมตีและการป้องกันตัว ตัวถังถูกออกแบบด้วยวัสดุคอมโพสิตขั้นสูงที่ให้การป้องกันระดับสูงในขณะที่ยังคงน้ำหนักเบากว่ารถถังรุ่นก่อนหน้าใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศวิบาก อาวุธหลักของ Thunderclad Titan คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรที่มาพร้อมระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ และระบบเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายที่เคลื่อนไหวเร็วหรือมีการพรางตัวด้วยเทคโนโลยีล้ำหน้า นอกจากนี้ยังสามารถยิงกระสุนพิเศษเจาะเกราะที่พัฒนาในประเทศได้อีกด้วย ระบบป้องกันของรถถังรุ่นนี้มีทั้งเกราะปฏิกิริยาแบบ active ที่สามารถสกัดขีปนาวุธนำวิถี และระบบก่อกวนสัญญาณที่ป้องกันการถูกล็อกเป้าด้วยเลเซอร์หรือเรดาร์จากข้าศึก ภายในตัวรถยังติดตั้งระบบควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมจอสัมผัสและระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเครือข่ายสนามรบ ที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถสื่อสารและวางแผนยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ Thunderclad Titan ได้รับการออกแบบให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศของประเทศไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าเขาน้ำท่วมหรือภูมิประเทศอ่อนนุ่มรถถังสามารถปรับแรงดันของช่วงล่างและความสูงของตัวถังได้อย่างอัตโนมัติทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้ในทุกสถานการณ์ การเปิดตัวของ Thunderclad Titan ไม่เพียงแต่เป็นการก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยเท่านั้น แต่ยังส่งสัญญาณถึงความตั้งใจในการพึ่งพาตนเองด้านยุทโธปกรณ์ อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของวิศวกรรมไทยที่สามารถออกแบบและสร้างเทคโนโลยีระดับสูงได้อย่างทัดเทียมกับนานาประเทศ Thunderclad Titan ถือเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของความแข็งแกร่งและความมั่นคง ที่ไม่ใช่แค่เพียงในสนามรบแต่รวมถึงในเวทีระหว่างประเทศด้วย